เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคม 2554 สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีพระเมตตาจัดโครงการบำเพ็ญพระกุศลเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงการป้องกันตนเองจากโรคมะเร็ง
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงได้รับการยกย่องจากประชาคมโลกโดยเฉพาะด้านการแพทย์วิทยาศาสตร์และการสาธารณสุข ทรงเป็นเจ้าฟ้านักวิทยาศาสตร์ผู้ทรงเสียสละและอุทิศพระองค์เพื่อประโยชน์สุขต่อคนทั่วโลกมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน ทั้งยังทรงมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลในการนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ปรับปรุงสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนชาวไทยให้ดีขึ้นทั้งทางเศรษฐกิจสังคม ด้วยทรงตระหนักดีว่าความสามารถในการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นดัชนีชี้นำที่สำคัญสำหรับการพัฒนาระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังทรงวางรากฐานของการดำเนินการวิจัยโรคมะเร็งมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ซึ่งต่อมาได้พัฒนาจัดตั้งโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้เป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางที่มีศักยภาพ และดำเนินการวิจัยเพื่อพัฒนาการรักษาโรคมะเร็งให้ได้มาตรฐานทัดเทียมกับประเทศที่พัฒนาแล้ว โดยมีพระประสงค์ให้เป็นศูนย์แห่งความเป็นเลิศซึ่งนำการวิจัยทางคลินิกมารองรับการตรวจวินิจฉัยการรักษาและบำบัดโรคมะเร็งร่วมกับฐานการวิจัยทางชีวการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพอย่างครบวงจรให้ได้วิธีการรักษาที่ได้ผลมากขึ้น พร้อมจัดการฝึกอบรมถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์แก่แพทย์ทั่วประเทศอันเป็นการยกระดับมาตรฐานการรักษาโรคมะเร็งในประเทศไทยให้ก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น จากพระจริยวัตรอันงดงามนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีพระเมตตาให้จัดโครงการบำเพ็ญพระกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 4 กรกฎาคมเป็นประจำทุกปีเพื่อกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงการป้องกันไม่ให้เกิดโรคมะเร็ง
ที่สำหรับปีใหม่นี้ ปี 2554 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ จัดโครงการป้องกัน และเฝ้าระวัง มะเร็งปากมดลูก ซึ่งเป็นมะเร็งที่พบมากในคนไทยแล้วก็เป็นปัญหาอันนี้จะใช้แนวใหม่ เป็นโครงการ ป้องกันและเฝ้าระวังมะเร็งปากมดลูกแนวใหม่ ที่ว่าแนวใหม่เนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้ก็ปรากฏแล้วว่ามะเร็งปากมดลูกนี่เกิดจากการติดเชื้อ ของ ไวรัสชนิดหนึ่ง เขาเรียก HPV แล้วถ้าติดเชื้ออันนี้เนี่ย สามารถจะป้องกันได้ด้วยการฉีดวัคซีน แต่วัคซีนในขณะนี้เนี่ยราคาแพงมาก เพราะฉะนั้นต้องหาว่าความเหมาะสมควรจะ ฉีดหรือไม่แค่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่ถึงจะฉีด ก็จะมีการให้บริการ ก็จะให้บริการแก่คน 5,000 คน ที่เข้ามาที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ เพื่อจะทำการตรวจ หาความเสี่ยงจากการเกิดว่ามีการติดเชื้อแล้วหรือยัง แล้วก็ติดเชื้อชนิดไหน เชื้อที่มีอยู่ในประเทศไทยเป็นชนิดไหนเพราะว่าวัคซีนนี่มันใช้ได้เพียงบางชนิด แล้วก็เราจะตรวจคัดกรองด้วยว่าคนเหล่านั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ ปากมดลูก ที่จะเป็นความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งต่อไปหรือไม่
ทั้งนี้ทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านโรคมะเร็งที่ใช้วิธีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกที่ทันสมัยและมีความแม่นยำสูง ช่วยให้สามารถวินิจฉัยความผิดปกติได้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นซึ่งจะช่วยให้มีอัตราการรอดชีวิตมากกว่า
มะเร็งปากมดลูกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยทราบสาเหตุ เกือบ 100% แล้วว่าเกิดจากเชื้อไวรัส HPV ก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับ มีมากมายหลายสายพันธุ์เป็นร้อยสายพันธุ์ ในปัจจุบันเนี่ย เรา สามารถตรวจทั้ง2อย่างร่วมกันก็คือตรวจทั้งแปปสเมียร์และ ตรวจการติดเชื้อ HPV ซึ่งทำให้มีความแม่นยำในการตรวจเนี่ยสูงเกือบ 100% และในโครงการพิเศษของเราเนี่ยเราใช้การตรวจที่ละเอียดมากกว่านั้นก็คือเราตรวจชนิดของการติดเชื้อ HPV ด้วย ซึ่งในปัจจุบันเราทราบว่าเชื้อ HPV แต่ละสายพันธุ์เนี่ยมีความสามารถในการก่อมะเร็งปากมดลูกไม่เท่ากัน อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของคนไทยและใช้ในการศึกษาและแนะนำคนไข้ของเราต่อไปครับ
ด้วยพระกรุณาธิคุณและพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีมีพระประสงค์ที่จะให้ประสบนิกรชาวไทยทั่วสารทิศมีสุขภาพอนามัยที่ดีได้รับการตรวจรักษาอย่างทั่วถึงและตระหนักถึงสุขภาพการป้องกันตนเองจากโรคมะเร็งโดยทางโรงพยาบาลจุฬาภรณ์จะเปิดลงทะเบียนให้ผู้สนใจเข้าร่วมโครงการป้องกันและเฝ้าระวังมะเร็งปากมดลูกแนวใหม่ได้ตั้งแต่วันที่ 20 กรกฎาคมนี้